เพราะการที่เราได้ ปฏิบัติ ในกิจทุกๆอย่างในอิริยาบถทั้งสี่ ที่เราก็ทำกันมาเป็นกิจวัตรประจำ เหมือนดังที่กล่าวแล้วว่า งานหลักของพวกเราก็ ที่ในความรู้สึกของพวกเราที่มีอยู่ก็คือว่าเรื่องการบริโภคขบฉัน แต่จริงๆงานหลักของพวกเรา ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือว่า อยู่ที่การปฏิบัติหรือการภาวนา นี่เป็นงานหลักของพวกเราโดยเฉพาะ แต่ในความรู้สึกส่วนใหญ่จริงๆแล้วที่เรียกเราเห็นกันว่า รู้สึกจะวุ่นวายมากก็คือการบริโภค <coughs> การบริโภคขบฉัน คือตั้งแต่เช้ายังไม่สว่าง เราก็จะต้องขวนขวายกุลีกุจอกันในเรื่องนี้ เป็นหลักใหญ่ ที่เราได้กระทำกันอยู่เป็นกิจ ทีนี้เมื่ออันนี้มันเป็นหลัก ของการปฏิบัติหรือกิจวัตรที่เราจะต้องกระทำกันอยู่ ทีนี้เรามาดูว่าอะไร เป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ ถ้าเราไม่เน้น กับเจ้าของเองเราจะไม่ทราบเลย เหมือนดังขณะนี้ ที่เรากำลังบริโภคขบฉันเพิ่งเสร็จสิ้นลงไป เราจะหลับตาก็ดีลืมตาก็ดีลองดูที่ว่าขณะนี้ อาหารทุก คำกลืนเนี่ย ก็หมดสิ้นไปแล้วไม่หลงเหลืออยู่เลยแม้แต่เพียงนิดเดียว แต่แล้วอะไรเล่าที่ยังเหลืออยู่ เนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ ที่เราจะต้อง ขบคิดและพิจารณากันจริงๆเราจะได้รู้ ว่าอะไรมันเหลืออยู่ ถ้าหากว่าเราทำไว้ในใจของเรา โดยแยบคายโดยตลอดแล้ว เราก็คงจะทราบ รายละเอียด เหล่านี้ได้ดี รายละเอียดเหล่านี้แหละ ที่มันจะได้ก็ตรงที่เรียกว่า ผู้มีสติ กำหนดอยู่กับปัจจุบัน ฉะนั้นการปฏิบัติของเราท่านจึงเน้นหนักหนาว่าให้มีสติสัมปชัญญะ คือคำว่าสติ สัมปชัญญะนี่หมายถึงว่า มีความรู้อยู่ตลอด ทุกวินาที ให้มีสติสัมปชัญญะมีความรู้ตัวอยู่ทุกวินาที ที่เรามีสติทุกวินาทีนั่นแหละ ได้ชื่อว่า มีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันไม่ใช่ข้างหน้าและไม่ใช่ข้างหลัง ปัจจุบันคืออยู่กับที่ ขณะนี้ขณะนี้ขณะนี้ ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตคือไม่มีข้างหน้า ไม่มีข้างหลัง ข้างหลังคืออดีตข้างหน้าคืออนาคต อยู่กับปัจจุบันเหมือนเราเดินเนี่ย ขณะเราเดินอยู่เรามีสติทุกขณะที่ยกเท้าย่างแล้วก็เหยียบ ยกเท้าแล้วก็ย่างแล้วก็เหยียบเนี่ย เมื่ออยู่กับยกอยู่กับย่างอยู่กับเหยียบอยู่กับยกอยู่กับย่างอยู่กับเหยียบถ้าเรามีสติได้อยู่อย่างนี้แล้วได้ชื่อว่า อยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่ว่ายกย่างเหยียบไปแล้วก็กลับไปดูไอ้ที่ยกมามันตรงไหนอย่างเงี้ยอันนั้นถือว่าไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วถอยหลังไปดูในอดีตแล้ว อย่างนี้เพราะว่า เราไม่ได้ทำตรงโน้น เราทำอยู่ตรงนี้ขณะนี้ ทีนี้การบริโภคขบฉันอาหาร ที่เราบริโภคกันเนี่ย ถ้าเราไม่ได้กำหนดไม่ได้ดูรายละเอียดคือขณะยกขณะจับขณะยก เนี่ยขณะหยิบ ทีมจะยกมือจะเหยียดมือ จะจับช้อนจะตักจะยกจะงอ จะถูกจะอ้าจะงับจะเคี้ยว กำลังเคี้ยว แล้วจะกลืน เนี่ยนี่คือรายละเอียดที่ที่เราจะได้รู้ได้เห็นความเป็นจริง ถ้าเราไม่ดูอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไม่รู้ความเป็นจริงเมื่อไม่รู้ความเป็นจริง เราจะทราบไม่ได้เลยว่าอะไรยังหลงเหลืออยู่ เพราะอาหารคือวัตถุที่เป็นกองแห่งรูปทั้งหมดนั้นหมดสิ้นไปแล้ว ที่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ย มันได้จบมันได้สลายตัวหมดไปแล้ว รูปหมดไปแล้วเสียงหมดไปแล้วกลิ่นหมดไปแล้วรสหมดไปแล้ว และยังเหลืออะไรล่ะ ยังเหลืออยู่ความรู้สึก ความรู้สึกที่มันหลง ความรู้สึกที่มันหลงเนี่ยที่มันเหลืออยู่ ทีนี้ไอ้ความรู้สึกที่มันหลงหรือมันเหลืออยู่เนี่ย ท่านจึงได้กล่าวว่าสัญญากับอุปาทาน เจ้าสัญญาความจำเจ้าอุปาทานความยึดมั่น ทั้งๆที่ทุกอย่างนะหมดไปแล้วจบสิ้นไปแล้ว แต่หากเราไม่ได้ดูเราก็ไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้มันก็ตกอยู่ในความหลง เมื่อตกอยู่ในความหลงแล้วมันก็ติดอยู่ในสมมุติ ก็ไม่สามารถจะถอดถอนออกจากสมมุติได้ เมื่อถอดถอนจากสมมุติไม่ได้ความเป็นอัตตาก็เกิดขึ้น เมื่อความเป็นอัตตาเกิดขึ้นมันก็ยึดถือเป็นตัวเป็นตน เมื่อยึดถือเป็นตัวเป็นตนแล้วก็เป็นทิฏฐิต่อมาอีก ต่อตายไปความหมายมั่นความสำคัญอะไรก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป ตัวมันก็ใหญ่โตเรื่อยๆเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด อันการปฏิบัติของเราที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ย จริงๆคำว่าการปฏิบัติ ปฏิบัตินั้นหมายไม่ได้หมายเฉพาะนั่งขัดสมาธิ หรือนั่งพับเพียบหรือนั่งหลับตา หรือเดินจงกรม ไม่ใช่เท่านั้น การปฏิบัติของพวกเราเนี่ยทุกวินาที ขอให้เข้าใจว่าทุกวินาทีนี่คือเป็นการปฏิบัติ เป็นการแก้ปฏิบัติก็เป็นการแก้ ต้องแก้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ต้องแก้อยู่ทุกขณะจิตที่คิดนึก ที่แก้อยู่ทุกขณะจิตที่คิดนึกนั่นแหละได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ หรือได้เป็นผู้แก้ หรือได้เป็นผู้ถอน หรือได้ชื่อว่าเป็นผู้ละ หรือได้ชื่อว่าเป็นผู้ปล่อยหรือได้ชื่อว่าเป็นผู้วาง เนี่ย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ตามมาในที่สุด ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราไม่ได้แก้แล้วเนี่ยผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็เกิดขึ้นไม่ได้ ดังที่เราภาวนาพุทโธพุทโธเงี้ย บางท่านก็ติเตียนว่าพุทโธเนี่ยไม่ดีไม่ถูก ต้องสัมมาอรหังจึงจะถูก บางท่านก็ว่าต้องพองหนอยุบหนอจึงจะถูก บางท่านก็ต้องว่านามะพะทะที่จึงจะถูกอย่างเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ถูกทั้งหมดนะไม่มีผิดเลยสักอย่างเดียว คำที่ว่าเนี่ยไม่มีผิดเลย แล้วเมื่อคำที่ว่าเนี่ยมันไม่ผิดทุกอย่างมันถูกหมดแล้วอะไรล่ะเป็นสิ่งที่ผิด ก็ทิฏฐิเท่านั้นเองเป็นสิ่งที่ผิด คือความเห็นที่ผิดน่ะ มันก็เลยเป็นทิฏฐิเคยยึดมั่นถือมั่น จะเอาเฉพาะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนการปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน บางท่านก็เน้นเอาอย่างเดียวจะต้องนั่งอย่างเดียวจะต้องนั่งไม่ได้นั่ง หลับตาไม่ได้ภาวนาแล้วไม่ได้ปฏิบัติว่าอย่างนั้น เนี่ยยึดเอาอย่างเดียวแต่มันก็ยังดี ถ้ายึดอย่างนี้มันก็ยังดีเนี่ย มันก็ยังดีที่เรียกว่ายังยึดยังมีหลักยึดอยู่อย่างนี้ก็ยังดี ถ้าปฏิบัติไปมันเข้าใจแล้วมันก็ละไปเองแต่ถ้ามันไม่เข้าใจแล้วมันก็เป็นทิฏฐิอีกเป็นมิจฉาทิฏฐินะ มันก็เป็นความเห็นผิดอีก ท่านจึงได้ว่าให้เราเจริญสติให้เป็นปกติ เนี่ยทีนี้จะได้รู้ความเป็นจริงเมื่อรู้ความเป็นจริงแล้วมันจะได้เข้าใจในสิ่งที่หลงเหลืออยู่ ว่าอะไรมันหลงเหลืออยู่ เนี่ยทีนี้ถ้าการปฏิบัติของเราไม่รู้เนี่ย มันก็ไม่รู้สิ่งที่หลงเหลืออยู่ แล้วก็ไม่รู้สิ่งที่หมดไปสิ้นไป เหมือนการเราบริโภคขบฉันอย่างนี้ ขณะตักขณะงอขณะอ้าขณะใส่ขณะงับ ขณะเคี้ยวเนี่ย ถ้าเราทำสติพิจารณาแล้วเราจะได้เห็นความเป็นจริงเลยว่า คำว่าอนิจจังเนี่ย รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง ตามบทที่เราได้สวดกันอยู่เนี่ย ขณะเราบริโภคขบฉันเนี่ยมันจะมีครบถ้วนสมบูรณ์เลย การปฏิบัติเนี่ยไม่มีเวลาไหนเลยถ้าจะพูดถึงว่าที่จะได้เห็นจิตของเราได้มากเห็นอารมณ์ของตนเองได้มากเนี่ย ไม่เกินขณะบริโภคขบฉัน ขณะที่เราบริโภคขบฉันนี่เราจะเห็นความวิจิตรพิสดารของกิเลสคือของจิตเรานี่ได้มากที่สุดเลย เพราะมันมันปรากฏได้หมด รูปก็มีอยู่ในที่นี้เสียงก็มีอยู่ในที่นี้กลิ่นก็มีอยู่ในที่นี้รสก็มีอยู่ในที่นี้ผัสสะก็มีอยู่ในที่นี้ ความคิดนึกธรรมอารมณ์ที่มันคิดนึก ยินดียินร้ายชอบใจไม่ชอบใจเฉยก็มีอยู่ในที่นี้ทั้งหมดเลยขณะบริโภคขบฉัน ถ้าเราทำสติเราไตร่ตรองใคร่ครวญกันอยู่แล้วเนี่ย เราจะเห็นความละเอียดอ่อน ความละเอียดอ่อนของธรรมะคำสอนของพระองค์ได้ดี ความละเอียดอ่อนเนี่ยอยู่ตรงนี้มากเลยทีเดียว ขณะเราบริโภคขบฉันอยู่ขณะเดียวเวลาเดียวเนี่ยสามารถได้เห็นความ วิจิตรพิสดารของจิต หรือความวิจิตรพิสดารของกิเลส ได้มากที่สุดเลย มันจะแสดงให้เราดูหมดเลย มันจะแสดงให้ปรากฏชัดให้เราเห็นได้ชัดเลยถ้าเราดูอยู่แต่ถ้าเราไม่ดูเสียเราก็เปล่าๆเราบริโภคขบฉันตั้งแต่วันเกิดจนวันตายก็ไม่รู้ความเป็นจริงได้ เราก็รู้แต่ว่าเราบริโภคขบฉันหรือเรารับประทานหรือเรากิน เราก็รู้ตามภาษาสมมุติเท่านั้นเองแต่ไม่รู้ความเป็นจริงได้ เพราะการที่เราบริโภคขบฉันเนี่ยเป็นอุบาย ที่พระองค์ให้เราเจริญสติเนี่ยเป็นอุบายที่เราจะละ หรือเรียกว่าหลงจากรส หรือจะว่าละจากสมมุติบัญญัติ ก็ได้ตรงนี้เอง เพราะธรรมชาติใจของเราเนี่ยมันติดอยู่แล้วในรูป ติดอยู่ในรส ติดอยู่ในกลิ่นติดอยู่ในเสียง เนี่ย มันติดอยู่แล้วติดอยู่ในสัมผัสเนี่ยเหมือนรู้ที่กับเราบริโภคเนี่ยบางครั้งเนี่ย สมมติว่าสัมผัสอย่างเงี้ยบางทีจะต้อง อาศัยของกรอบๆอย่างเงี้ย บางท่านก็ชอบของแข็งของกรอบเคี้ยวไปแล้วให้มันกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับแล้วก็รู้สึกมันถูกอกถูกใจมันเมามันของกิเลส รู้สึกมันชอบพอแล้วลองสังเกตดูที่ขณะอาหารคำไหนก็ตามที่มันชอบพอเนี่ยลองสังเกตดูกิเลสตัณหาเนี่ย ดูความกำหนัดความกระสันของมันสิ เคี้ยวนี่มันเน้นขากันไกลเท่าไรเท่าไรเนี่ยมันชอบอกชอบใจมันเมามันถ้าไม่ทำสติไว้แล้วเราจะเห็นชัดเลย ถ้าไม่ทำสติไว้ก่อนนะมันจะเห็นชัดเลยอาการเหล่านี้แต่ถ้าทำสติไว้ก่อนแล้วก็ไม่เห็นหรอก เพราะกิเลสนี่มันฉลาด มันฉลาดมันอุบายของมันเล่ห์เหลี่ยมของมันมียากมีมากมายาของมันมีมาก ถ้าเรารู้ปั๊บมันก็จะไม่แสดงตัวออกมา ให้เราเห็น ไม่แสดงตัวแต่พอเผลอปั๊บพอขาดสติปุ๊บมันก็เอาละมันเล่นงานทีเดียว มันเล่นงานทีเดียว มันเล่นงานเลยทีเดียวแหละ มันไม่ไม่ไว้หน้าหรอกกิเลสนี่มันไม่ไว้หน้าใครทั้งหมดเลย มันไม่ไว้หน้าใคร มันไม่ยกเว้นให้ใครทั้งหมดไม่ว่าผู้นั้นจะเด็กจะผู้ใหญ่ จะไพร่จะผู้ดีไม่รู้ไม่เลือกหน้าเลยถ้ามัน ได้โอกาสของมันเมื่อไรมันจะต้องฟาดฟันจะต้องห้ำหั่นให้เหลวแหลกไปทีเดียวกิเลส เพราะไม่งั้นมันก็คงจะจับสัตว์โลกไว้ไม่ได้ ไม่งั้นมันก็ไม่พยาบาทไว้สิ มันพยาบาทอาฆาตไว้แล้วตั้งแต่วันที่พระองค์ตรัสรู้ธรรม พอพระองค์ตรัสรู้ธรรมแล้วเนี่ยมารนี่มันร้องไห้มันเศร้าโศกเสียใจ เราก็ว่า สัตว์โลกนี้ถูกหลุดมือมันไปซะแล้ว ต่อไปนี้จะได้มาเป็นไม่ได้มาเป็นข้าทาสบริวารของมันไม่ได้มารับใช้มันซะอีกแล้วอย่างเงี้ย มันเศร้าโศกเสียใจมันก็ประกาศพยาบาทไปเลยว่าเออ ให้ไปแต่สมณะผู้เดียวเท่านั้นแหละ เนี่ย มันประกาศเอาไว้เลยมันประกาศคล่องไว้เลยบอกนอกจากนั้นมันจะไม่ให้ไปเลย นอกจากมันนั้นมันจะไม่ให้หลุดจากเงื้อมมือของมันเลยเนี่ยพยามาร มันพยาบาทมันประประกาศให้กึกก้องกับโลกไว้เลยอย่างเนี้ย มันไม่ให้หลุดไม่ให้ไปได้ ฉะนั้นที่เรากำลังมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระองค์ ก็เพื่อจะได้รู้จักอุบายของมารนั่นเอง มารเนี่ยจริงๆเนี่ยภาษาที่เราพูดเราคุยกันเราศึกษาเบื้องต้นเราก็จะคิดว่า มารมันมีตัวมีตนเหมือนกับพวกเรา มารมันคือกิเลส กิเลสมันคือความหลง หลงที่ตกอยู่ในความโลภอำนาจของความโลภอำนาจของความโกรธอำนาจของความหลงนะ จิตที่มันหวั่นไหวต่ออารมณ์เหล่านี้แหละ เมื่อจิตมันหวั่นไหวเหล่านี้แหละจึงได้เรียกว่ากิเลสแล้วจึงได้เรียกว่ามาร ขันธมารกิเลสมาร ขันธมารก็ที่มันเจ็บป่วยไข้เนี่ยพอจะทำความดีก็ให้เป็นโน่นให้เป็นนี่ให้กระง่องกางแง่งให้อ่อนแอท้อแท้ท้อแท้ไปหมด นั่นแหละไอ้ที่มันให้อ่อนแอให้ท้อแท้นั่นแหละที่เขาเรียกว่า ขันธมาร ว่างั้นแต่พังขันธมารเองเนี่ยมันเกิดไม่ได้หรอก มันอาศัยกิเลสมาร มันอาศัยกิเลสมารก็ไปพอเป็นนิดเดียวไอ้กิเลสมารมันรีบเข้าไปเลย เข้าไปเอาทีเดียวโอ้ยเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะไปไม่ไหวไปเดี๋ยวจะเจ็บมากต่อไปอะไรมันก็พยายามคิดนึกปรุงไปทีเดียวที่เรียกว่าตัวสังขารนะ เนี่ยที่เรียกว่าตัวสังขารนะเพราะกิเลสเนี่ยมันมันเป็นทุกข์ กิเลสมันไม่สบายใจ กิเลสเนี่ยมันกลัว กิเลสเนี่ยใครจะว่ามันเก่งมันตาขาว มันไม่ค่อยกล้าหรอกมันกลัวมันกลัวความลำบาก กิเลสนี่กลัวความลำบากที่สุดเลยแต่ไม่รู้จักทำให้สบาย กิเลสเนี่ยมันกลัวความลำบากแต่มันไม่ ไม่ชอบทำให้สบายลองสังเกตดูเถอะที่เราปฏิบัติกันอยู่เนี่ย มันอยากสบายทางนั้นแหละกิเลสมันไม่อยากลำบาก แต่มันไม่รู้จักทำเหตุที่จะนำมาซึ่งความสบาย อยากได้ความสุขอยากได้ความสบายอยากได้ทั้งหมดนั่นแหละไอ้ความสุขความสบายความสะดวกที่มันมีความสุขสบายมันมันชอบว่างั้นแต่มันไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักทำนะ ไม่รู้จักสร้างเหตุฉะนั้นเหตุเหล่านี้นะพระองค์จึงได้เป็นผู้หนึ่ง ที่เข้าไปพบเหตุที่ไปรู้จักเหตุ ที่จะทำให้เข้าถึงความสบาย ให้เข้าถึงความพ้นทุกข์นะพระองค์ จึงได้ชื่อว่าคำว่าตรัสรู้หรือตรัสรู้ธรรม อย่างนี้ที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยตรัสรู้หรือตรัสรู้เนี่ย นี่แหละอันเดียวกัน ที่พระองค์ได้เข้าไปเห็น ได้เข้าไปรู้จักอุบายว่างั้น อุบายที่จะทำให้เข้าถึงความดับทุกข์ให้เข้าถึงความพ้นทุกข์เนี่ยแล้วท่านก็มาวางหลักไว้ให้พวกเราก็ทำกันอยู่นี่แหละ <coughs> ที่ให้พวกเราก็ทำกันอยู่นี่ท่านจึงให้เรามีสติกำหนดอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ยังไงล่ะ ท่านจึงได้บอกว่าอิริยาบถสี่เนี่ยมันเป็นเครื่องปิดบังทุกข์ ถ้าเราไม่ทำสติไว้ให้ดีไม่กรวดดูกันให้ดีแล้วก็ อิริยาบถของเราเองนี่แหละทั้งสี่อย่างเนี่ยมันเป็นเครื่องปิดบังทุกข์ ที่เราจะเห็นทุกข์จะรู้จักทุกข์ แล้วจะปฏิบัติธรรมที่เป็นเครื่องดับทุกข์ได้ก็ตรงนี้ เราอย่าคิดว่าอยู่ตรงที่อื่น จึงกล่าวอยู่เสมอเลยว่าจะทำอะไรก็พยายามอย่าพูดอย่าคุยกัน เพราะการพูดการคุยกันนี่เป็นการปิดบังแล้วปิดบังทุกข์แล้ว เนี่ย เพราะท่านยืนยันแล้วนี่ว่าหลักอิริยาบถสี่เนี่ยเป็นเครื่องปิดบังทุกข์ และถ้าเราไม่ดูเราก็จะไม่เห็นเลยเราก็จะไม่รู้เลย ก็ลองลองเถอะที่เราอยู่ร่วมหมู่เงี้ยลองลองทำความสำรวมไว้แล้วก็ นิ่งๆอยู่นี่เราจะรู้หมดเลย คนโน้นมีใจยังไงคนนี้มีใจยังไงเดี๋ยวเห็นหมดเลยไม่ต้องไปไม่ได้อยากไปดูของใครหรอกดูของตัวเองอยู่แล้วแต่ประเดี๋ยวมันก็เห็นของคนอื่นหมด มันไม่เห็นไม่ได้เพราะเขามันแสดงออกมาให้ดูหมดแล้วอย่างเนี้ย พวกเราทุกๆท่านนั่นแหละให้ดูกันเองเราจะรู้กันเอง ไม่ต้องไปเชื่อใครหรอกอันนี้ เราทำเราก็จะรู้เลย พอเราไม่พูดปั๊บ เราจะเห็นละไอ้คนพูดมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็รู้ละ รู้เลยทีเดียวคนนั้นมีใจยังไงคนนี้มีอารมณ์ยังไงอารมณ์นั่นแหละคือใจทั้งหมดเลย ใจดีใจชั่วเราจะเห็นเลยทีเดียวแหละ จะวางยังไงยังไงจะแสดงออกมาทีเดียวแหละแต่ถ้าเรามีแล้วเราจะไม่เห็นเลย สมมติเรามีความโลภเนี่ยเราจะไม่เห็นความโลภเลยถ้าเราเชื่อแล้วเราทำตาม อำนาจของความโลภในใจของเรา แล้วถ้าเรามีความโกรธเนี่ย แล้วเราก็ ผุดสวัสดไปตามอารมณ์เลยเนี่ยเราก็จะไม่เห็นความโกรธเลย แล้วถ้าคนอื่นแสดงเราไม่แสดงเนี่ยเราจะไม่เห็นได้ยังไงเราเห็นเลยแต่ถ้าเราแสดงเสร็จแล้วจะไม่มีโอกาสเห็นเลย เมื่อลูกตาไม่สามารถเห็นลูกตาได้ฉันใด ใจในเมื่อใจของเราไม่มีความสงบแล้วเนี่ยจะไม่เห็นอารมณ์ได้เลย ฉะนั้นพระองค์ท่านจึงให้หาอุบายให้หาอุบายให้ภาวนาทำใจให้สงบทำใจให้เป็นสมาธิ พระองค์ตรัสกับภิกษุว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำใจให้เป็นสมาธิ แล้วเธอย่อมรู้ความเป็นจริง ถ้าใจเราไม่สงบจากอารมณ์แล้วเราจะไม่เห็นใจตนเองได้เลย เราจะเห็นจิตที่สงบได้ก็ต้องทำจิตให้สงบก่อน เมื่อจิตของเราสงบแล้วเราจะเห็นความฟุ้งซ่านความวุ่นวาย สมมุติในที่นี้เนี่ยสมมติอาตมาไม่กล่าวหรือไม่พูดสักองค์หนึ่งเนี่ย จะไม่มีเสียงอะไรเลยเงียบกริบ ไม่มีใครพูดนี่ไม่มีเสียงเลยเงียบหมดเลยเนี่ยพอพูดซะแล้วก็ ดังไปหมดเลยอย่างเนี้ย แต่คนที่ไม่พูดก็ฟังได้หมดเลยรู้หมดเลย ว่าอาตมาพูดยังไงยังไงยังไงถ้าฟังถ้าไม่ฟังมันก็ไม่รู้เลยอีกเช่นเดียวกัน เพราะมันเลยไปหมดอีกอย่างนี้มันเลยไปมันไม่เข้าไปหมดอย่างนี้ ฉะนั้นจึงได้ว่าการปฏิบัติ พวกเราจึงให้มีใจจดจ่ออยู่จะได้รู้ว่าอะไรมันหลงเหลืออยู่ การปฏิบัติที่เราปฏิบัติทุกวันนี้ เราไม่ต้องไปหาหมอดูไม่ต้องไปหาครูไม่ต้องไปหาใครที่ไหนเลย ธรรมะเนี่ยเป็นธรรมเป็นเครื่องตัดสินธรรมมีอยู่แล้ว ให้เราพยายามดู ดูกายของเราแล้วก็ดูใจของพวกเราเองไม่ต้องไปดูคนอื่นดูตัวเองเราจะเห็น อย่างนี้ว่าอะไรมันหลงเหลืออยู่การปฏิบัติของเรา อะไรมันมากขึ้นอะไรมันน้อยลงไป หรืออะไรมันหมดไม่เหลืออยู่อย่างนี้ ฉะนั้นท่านจึงได้กล่าวไงล่ะ การปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านจึงได้กล่าวจึงได้ชี้ ให้เราดูที่เราเดินไปบิณฑบาตเนี่ย ถ้าเดินผ่านทุ่งนาเราจะดูได้ชัดเลย ถ้าเราเดินไปเนี่ยผ่านทุ่งนา เราจะดูได้ชัดเลย ดูข้าวที่มันออกรวงอ่ะเราจะเห็นชัด ข้าวที่มันออกรวงเนี่ย รวงไหนมีเม็ดมากรวงไหนมีเม็ดน้อยอย่างเงี้ย รวงไหนมีเม็ดเต็งมากรวงไหนมีเม็ดลีบมาก เราเดินไปเราดูแล้วเราจะเห็นเลยจึงเรียกว่าการบิณฑบาตเนี่ย มันมีโอกาสได้ธรรมะสารพัดธรรม แต่ละวันแต่ละเช้าเนี่ยมันได้ประโยชน์มากจะเดินถนนก็ตามเดินตามทางก็ตามเนี่ยเราได้ประโยชน์มากที่สุดเลย เพราะธรรมะทุกเมล็ดกรวดเมล็ดทรายที่มันผ่านหน้าเรา ธรรมะ ทุกเมล็ดกรวดเมล็ดทรายทุกใบหญ้าใบไม้ ขี้ขยะมูลฝอยต่างๆธรรมะที่สอนเราทั้งหมดเลยถ้าเราทำไว้ในใจให้แยบคายแล้ว เหมือนอย่างยกตัวอย่างขึ้นว่าให้ดูถ้าผ่านทุ่งนาเราจะดูได้อย่างเนี้ย ดูข้าวดูรวงข้าวอย่างเนี้ย รวงไหนก็ตามถ้ามันมีเมล็ดมากเนี่ย รวงนั้นเนี่ยมันโค้งมันอ่อน มันอ่อนค้อมลงไปเลยรวงข้าวอ่ะ มันจะอ่อนลงไปเลยเพราะมันมีเม็ดเต่งมาก แล้วรวงไหนถ้ามันมีเม็ดลีบมาก มันก็จะแข็งโดเดโดเดโดเดไม่มีความอ่อนไม่มีความค้อมลงไปเลยนะ นั่นแหละเราจะเห็นชัดเลยรวงข้าว ฉะนั้นท่านจึงได้บอกว่าการปฏิบัติถ้าเรามีสติพิจารณาเราจะเห็น เห็นทั้งคุณแล้วก็เห็นทั้งโทษอย่างนี้ ทั้งการปฏิบัติเราก็มาดูที่ใจของเรา เราจะได้เห็นว่าใจของเราเนี่ยมันมีธรรมะมากไหม ธรรมะมันเจริญขึ้นไหม หรือธรรมะไม่เจริญขึ้นอย่างเงี้ยเปรียบเหมือนรวงข้าว เราจะรู้เอง ธรรมเป็นเครื่องตัดสินธรรมเองให้เราดูเรารู้เองว่าเดี๋ยวนี้ โลภะก็ดีราคะก็ดีเนี่ย ในใจของเราเนี่ยทุกวันเนี่ยมันยังมีเกิดอยู่ไหมเกิดมากเกิดน้อย หรือว่าเบาบางหรือว่าหนักกว่าเก่า หรือเสมอเก่า เนี่ยนี่ข้อหนึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าอะไรมันยังหลงเหลืออยู่ โทสะเรายังเหลืออยู่ไหมโมหะเรายังเหลืออยู่ไหมอย่างเงี้ย ความโลภความโกรธความหลง เนี่ยเราก็ดูของเราไปในใจของเราถ้าไม่ดูแล้วใครจะดูให้เรา ถ้าเราไม่เห็นแล้วให้คนอื่นเห็นเนี่ยอู้มันหยาบจะตายไป ขนาดคนอื่นเห็นเจ้าของไม่เห็นนี่มันก็น่าน่าดูอยู่ว่างั้น คนอื่นเห็นเราได้แต่เราเจ้าของกลับไม่เห็นเนี่ยมันขาดทุนเรานักปฏิบัตินักศึกษาธรรมะคำสอนของพระองค์ เราดูในใจของเราเลยถ้าเราไม่ดูเราจะไม่เห็น เมื่อไม่เห็นแล้วเราจะแก้ไขไม่ได้เมื่อแก้ไขไม่ได้ก็จะทำให้เรานี่ไกลมรรคผลออกไปไกลมรรคผลออกไป แล้วเราก็จะไม่มีโอกาส ที่เราจะเอาชนะ กับกิเลสตัณหาในหัวใจของเราได้ จึงว่าให้เราดูเอาแต่ละวันละวันเนี่ยทำวัดเช้าวัดเย็นยังไงล่ะ เช้าก็วัดเย็นก็วัดเนี่ยก็กรวดดูจะมีอะไรเราก็มีเท่านี้แหละ เราพวกเราเรานี่ไม่มีอะไรหรอกกิเลสตัณหามันก็อยู่ที่ความโลภความโกรธความหลงเท่านี้แหละ มันไม่ได้มีมากกว่านี้ออกไป มันก็มีอยู่เท่านี้เอง ความชอบใจไม่ชอบใจนี่เองมันก็มีเท่านี้แหละเพราะความไม่ชอบใจเกิดขึ้นปั๊บเรานักปฏิบัติถ้าไม่ติเตียนไม่ทำลายก็เรียกว่าไม่มีมรรค ผู้ปฏิบัติมีมรรคพอกิเลสตัณหามันเกิดขึ้นก็ติเตียน ไม่แสดงไม่ตกเป็นทาสของมัน ไม่ตกเป็นทาสของกิเลสนะ จะเป็นความโลภก็ตามความโกรธก็ตามความหลงก็ตามเมื่อเกิดขึ้นในใจพับ ผู้ปฏิบัติจะต้องแก้เลยรีบกำจัดรีบติเตียนทีเดียวเหมือนดังที่เคยกล่าวไว้แล้วว่านี่คือเจ้าคนชั่วนี่คือเจ้าคนผาล นี่คือเจ้าคนหลง ขับไล่มันออกไปจากหัวใจของเราอย่าให้มันตั้งอยู่การปฏิบัติ ถ้าไม่งั้นเราจะไม่รู้เมื่อไม่รู้มันก็แก้ไม่ได้แก้ก็คือว่าขับไล่มันไม่ได้เมื่อขับไล่มันไม่ได้เราก็จะต้องตกเป็นทาสของมันเป็นเครื่องมือของมัน เป็นทาสรับใช้ของมันแสดงเต้นแดงเต้นกาไป เหมือนโคนเหมือนละครนั่นแหละที่เขาจัดตัวไว้แล้วว่า คนนี้แสดงเป็นตัวนี้นะตามบท คนนี้แสดงเป็นตามเป็นตัวนี้นะตามบทตามเรื่องของมันเนี่ยทีนี้มาถูกจัดแล้วก็ต้องแสดงไป แสดงเป็นตัวพระตัวนางตัวโกงตัวตลกตัวอะไรก็ว่าไป มัน มันบังคับให้เป็นไปแล้วนี่ให้เป็นตัวนั้นตัวนี้ก็เราก็ต้องแสดงไปนั่นหมายถึงว่านี่คือว่าถ้าเราไม่รู้ตกอยู่เป็นทาสของอวิชชาแล้วก็ มันถูกมันครอบงำแล้วมันบังคับอย่างนี้ มันจัดให้เราเป็นหมดทีนี้ไอ้เราเนี่ยมันเก่งกว่าลิเกละครทั้งโรงอีก ลิเกทั้งโรงเนี่ยนะทั้งเรื่องเนี่ยมันมีตัวแสดงเยอะ ยี่สิบสามสิบทั้งงิ้วแล้วโอ้ยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบตัวตัวแสดงว่างั้น งิ้วว่างั้น ทีนี้พวกเรานี่กิเลสเนี่ยมันเก่งกว่าลิเกกว่าละคร มันสามารถแสดงตัวเดียวได้ ตัวเดียวนี่มันแสดงได้เหมือนที่ภาษาโลกเขาบอกว่าลิเกตัวเดียวอะ ลิเกตัวเดียวมันขึงฉากไว้เท่านั้นเอง มันขึงฉากเป็นผ้าม่านกั้นไว้หน้าหน้าโรงเท่านี้ พอออกมามันก็มาแสดงเป็นตัวเจ้าออกมาก็อ่อนม่อนไหวกราบไปทีเดียวเต้นรำร้องไปก็เป็นตัวเจ้า อ้าวมานั่งร้องสักประเดี๋ยวอ้าวเข้าพลุบไปในฉากออกมาเป็นตัวโกงเลยทีนี้เอาอีกแล้ว ออกมาแสดงเป็นตัวโกงเลยทีเดียวว่างั้น แสดงเกี้ยวกราดทีเดียวหน้านิ้วคิ้วก็หมวดได้เลย จึงได้บอกโอ้ยเรานี่เก่งมากพวกเราว่างั้น เราเก่งกันได้ว่างั้นเพราะการปฏิบัตินี้ที่จะมาปราบ ท่านจึงเรียกว่ามรรค มรรคประหารอนุสัยนี่หมายถึงมาปราบ มาปราบสิ่งเหล่านี้กัน มาปราบสิ่งเหล่านี้กันจึงได้ว่าที่เรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ย พวกเราทุกรูปทุกนามเลยเนี่ยที่เรามากันเรามีกิเลสด้วยกันทุกรูปทุกนามเลยที่มาเนี่ยเพื่อจะมาทำให้หมด จะทำให้หมดมาปราบกันให้มันหมดถ้ามันไม่หมดก็พยายามปราบกันให้หนักเข้าไปหนักเข้าไปประเดี๋ยวมันก็หมดมันไม่มีตัวมีตนหรอก ถ้าเราเข้าใจธรรมะถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าซะแล้วนี่มันไม่มีตัวมีตนมันอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเราเชื่อธรรมะแต่ถ้าเราไม่เชื่อธรรมะถ้าเชื่อใจของเจ้าของแล้วไม่รู้จักหมด ถ้ามันหมดเราก็พวกเราก็คงไม่ได้มาเกิดเป็นพวกเราที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยหรือว่าเกิดมาเป็นสัตว์ทางโลกเนี่ยทางโลกเลยเพราะเชื่อสิ่งเหล่านี้มาแล้ว ไม่ได้เชื่อธรรมะไม่ได้เชื่อคำสอนของพระองค์กันมาแล้ว จึงต้องเกิดตายเกิดตายเวียนว่ายหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสิ้นสุดไม่มีที่จบสิ้น มันไม่สิ้นสุดแล้วมันก็ไม่จบสิ้น พอเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเนี้ย ครั้งแล้วครั้งเล่า